สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม Airwavy officials ชอบไปเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน Photoshop นะครับเป็น อี พี ที่ ห้าสิบสอง แล้วนั่นเองอ่านะครับก็จะมาสอนการทำ Chat Bubble นั่นเองนะครับอ่า Chat Bubble คืออะไรนะครับ Chat Bubble ก็คือเป็นแชทนะครับแบบคุยโทรศัพท์กันอยู่นะครับแล้วก็ลอยออกมาจากหน้าจอนั่นเองอะไรประมาณนั้นนะครับตามภาพปกคลิปนี้เดี๋ยวมาแปะใส่แล้วกันโอเคนะครับไปติดตามรับชมได้เลยครับโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ทำการเลือกนะครับเฉพาะจุดที่สะท้อนมาก่อนนะครับไอ้จุดพื้นหลังเบลอร์เนี่ยเราไม่ต้องการถูกปะครับอ่านะครับแล้วก็เลือกเป็นเจ้าตัวอ่า quick selection นะครับก็เป็นบวกแล้วก็เลือกนะครับส่วนของคนคนนี้เลยนะครับนั่นเองนะรวมถึงโทรศัพท์อะไรทั้งหมดนี้ด้วยนั่นเองพูดง่ายๆก็คือวัตถุที่เด่นๆชัดๆนั่นแหละนะอ่านะครับก็ เลือกไปนะเราจะเลือกลวกๆมาเรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้ Refine Edge Brush Tool เนี่ยทำให้มันเนียนขึ้นได้นั่นเองนะครับสมมุตินะ อ่า ตรงนี้นะครับ ผมจะให้มันเนียนขึ้น เลือกเป็น brush tool นะครับ ตรงนี้ผมมันขาดเนี่ย ผมก็จะเลือกเอากลับมานั่นเอง ผมจะเลือกเจ้าตรงนี้เป็นบวก แล้วก็เอากลับมานั่นเองนะครับ ก็จัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ อ่า นะครับ เราจะเก็บรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง output tool นะครับ ให้ปรับเป็น new layer นะ อ่า ก็ได้เป็น layer ใหม่นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เปิดตา layer ศูนย์ซะนะครับ แล้วแก้ layer นี้นะครับ ให้เป็นเจ้าตัวอันนี้ก็ได้นะครับ light นะครับ หรือจะแก้ชื่อเป็นอะไรก็ได้ให้มันเข้าใจง่ายนะ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเรามาสร้าง Chat Bubble กันนะ อ่า นะครับ Chat Bubble นะครับ ก็เอามาจาก Rectangle Tool นี่แหละนะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ปรับมุมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมจะปรับในนี้เลยดีกว่านะครับ อ่า นะครับ มุมก็เอาประมาณ เจ็ดสิบสอง นี่แหละนะ โอเค แล้วก็จัดการปรับสงปรับสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ผมจะเอาตัวนี้นะครับ สีขาวนั่นเองนะครับ แล้วก็ย่อซะหน่อย แล้วก็สามารถใส่คำพูดอะไรพวกนี้ได้นะ อ่า นะครับ ใส่คำพูดอะไรพวกนี้ อ่า เอาเป็นอะไรดีนะครับ ก็เป็น subscribe airwavy แล้วกัน <laughs> คิดไม่ออกนะครับ รู้สึกว่ามันยาวไปประมาณนี้เลย โอเคกำลังดี แล้วก็ทำเป็นคนตอบกลับแบบคนตอบแชทนะครับ อ่า แล้วครับ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองบ้างครับ โอเค มาตรงนี้ ชึบ โอเค สูงสักประมาณ สามเก้าหก อ่า กว้าง แปดสามห้า แล้วพิมพ์ว่าโอเคอะไรพวกนี้ อ่า อันนี้ผมจะลดหดขนาดมันหน่อยๆกันครับ ข้างๆมันใหญ่ไป โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันแล้ว จากนั้นนะครับก็รวม layer สร้างเป็น group layer นั่นเองนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ตั้งแต่ rectangle หนึ่ง ก็คือไอ้สี่เหลี่ยมขาวๆเนี่ย อ่า กับไอ้ subscribe ก็คือคำว่า subscribe นะผมจะกลุ่มมันเป็นกลุ่มหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็โอเคกับเจ้าตัวพื้นหลังสีเหลืองก็กลุ่มกลุ่มที่สองนั่นเองนะครับ โอเคนะครับซึ่งผมจะย้ายกลุ่มที่สองนะครับห่างจากมือนิดหน่อยนะเรามาจัดการใส่ฟิลเตอร์นะครับให้กับคนกันเลยดีกว่าครับ อ่า นะครับ โอเค เรามาใส่ฟิลเตอร์ให้กับ layer ศูนย์ก่อนนะครับ มาที่ adjustment นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่เจ้าตัว color lookup แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ load ทรี ดี แอล ยู ที นะครับ ก็เลือกเป็นเจ้าตัว moonlight ทรี ดี แอล ปุ๊บ ก็จะเป็นแสง moonlight แบบนี้ แต่ว่า object หรือว่าบุคคลของเราเนี่ยยังเป็นแสงธรรมดาอยู่นะครับ เราอยากให้เป็นแสงแบบ moonlight แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ adjustment ไปอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ ก็มาที่ color lookup เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่เจ้าตัว moonlight ทรี ดี แอล นะครับ อ่า ก็จะมืดลงแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ สร้างเป็นอ่า layer mask ของเจ้าตัว light ก็คือบุคคลคนนี้ อ่า แสงก็ได้เท่าเทียมกันนะนะ โอเค จากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็มาสร้างร่างโคลนนะครับของกรุ๊ปหนึ่งกับกรุ๊ปสองก็คือเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค เริ่มจากกรุ๊ปหนึ่งก่อนนะครับเพราะเลขมันน้อยกว่า ก็ copy แล้วก็วางครับ อ่า นะครับ ปุ๊บ มาได้แบบนี้แล้วก็กด Ctrl T ใน Windows Command T ใน Mac นะครับ อ่า ก็เอามาชิดกันแบบนี้นะครับ เราจะได้กรุ๊ปหนึ่ง สองอันถูกปะครับ อ่า แล้วอยู่ตำแหน่งเดียวกันด้วยนะ กรุ๊ปหนึ่งอันข้างบนเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้มาเป็นอ่า Smart Object นะครับ อ่า นะครับ พูดง่ายๆคือไม่ใช่กรุ๊ปแล้วนะครับ มันคือกรุ๊ปแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถแยกออกมาได้อีกนะครับ คุณต้อง undo อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนฟิลเตอร์จาก normal นะครับ ให้กลายเป็น linear dodge วงเล็บ add นั่นเองนะครับ มันจะสว่างขึ้นนะครับ นั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้ มาที่กรุ๊ปหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการกดฟิลเตอร์ blur Gaussian blur ปึ๊บ อย่างนี้ อ่า นะครับ ก็จะมีการความเรืองแสงขึ้นแล้ว การความเรืองแสงขึ้นแล้ววะ นั่นแหละนะครับ อ่า ก็จะเรืองแสงมากขึ้นแล้วนั่นเอง แต่จะไม่มีแสงตกกระทบต่อตัวนะ อ่า เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังนั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราได้กรุ๊ปหนึ่งที่มันเป็นแสงเจิดจ้าเจิดจรัสขนาดนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ทำการลด opacity มันหน่อยเขามันบังคำมากเกินไปนะครับ อืม มันดูไม่เก๋ไม่สวยนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หกสิบเอ็ด แล้วกัน opacity นะครับ ความโปร่งใส ต่อมาครับเรามายุ่งกับกรุ๊ปสองกันครับ copy วางเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม อ่าเอาเฮ้ย มัน copy เลขละ copy วางกรุ๊ปสองเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำการประกบให้มันชิดกันแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ convert กรุ๊ปสองให้เป็น smart object ครับ อ่า นะครับ แล้วก็ปรับจาก normal ให้เป็น linear dodge as สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆคือสีเนี่ยมันจะจ้างนะครับ แต่นะครับมันก็จะเพิ่มความจ้าของมันด้วยนั่นเองนะครับ โอเค นะครับ มาที่กรุ๊ปสองที่มันเป็น smart object แล้วเนี่ยนะ แล้วก็มาที่ filter แล้วก็มาที่ blur Gaussian blur เหมือนเดิมเลยครับ โอเคนะครับ ก็จะเรืองแสงเหมือนเจ้าตัวข้างบนนั่นแหละนะ อ่า นะครับ โอเค แล้วก็ลด opacity สักหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ โอเคนะครับ เราได้เจ้าตัว Chat Bubble มาอีกแล้วนะครับสองอันนี้ ใครจะตัดมาจาก Messenger ตัดมาจาก ไลน์ พวกนี้ก็ทำได้นะ อ่า นะครับ ไปแคปหน้าจอมาแล้วก็ตัดมา แล้วก็ทำวิธีนี้แหละนะครับ ก็ clone layer มา หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ทำการให้มันเรืองแสงแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ เป็นเทคนิคของการทำให้ Object หรือวัตถุอะไรก็ได้มันเรืองแสงนั่นเองนะครับ อ่า ก็ใครอยากรู้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถไปดู อี พี ที่ผ่านๆมาได้ครับใน playlist ก็ไปหาดูได้นะ อ่า จะเป็นรูปผีเสื้อนั่นเองนะครับความผีเสื้อให้เรืองแสงนั่นแหละนะ โอเคนะครับ ต่อไปครับเราจะมาสร้างแสงตกกระทบกับเจ้าตัวบุคคลคนนี้ก็กันนะครับ อ่ะ มาที่เจ้าตัว Light ของเราครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ adjustment นะครับ แล้วก็เลือกเป็น hue saturation นะครับ มันมี สอง สีถูกไหมครับ สีขาวกับสีเหลืองนะครับ อ่า นะครับ hue saturation อันนี้นะครับ ผมก็จะปรับให้มันเป็นสีเหลืองก่อนหรือกันนะครับ อ่า นะครับ ก็เลือกมาปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ yellow เลยครับ จัดเลยสีเหลือง แต่มันโคตรซีดเลยถูกปะครับ อ่า นะฮะ ก็อยู่ข้างบน lookup โอเคนะครับ ให้มันอยู่ข้างบน color lookup นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อ color lookup ให้เป็น moonlight แล้วกัน อ่ะ ส่วนอันนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็น yellow อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้เราได้ yellow แล้ว แต่ว่า saturation มันอ่อนเกินไปปรับให้เข้มกว่านี้ครับไม่ต้องเข้มมากนะ เพราะเราจะปรับให้เป็น linear color dodge as นะครับให้สีมันจ้าประมาณนี้นะครับ หรือใครจะเป็นคงเป็นสีนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่สมจริงไงท่านผู้ชม แล้วก็มาสร้างเจ้าตัว hue saturation อีกอันหนึ่งครับ ก็จะเป็นสีขาวถูกปะครับ อ่า นะครับ ปิดตาสีเหลืองไปก่อนก็ได้ มันงงนะครับ ก็อันนี้ก็สร้างเป็น layer mask นะครับ เพิ่ม linear color dodge as นั่นเองนะครับ เราไม่ต้องปรับสีอะไรทั้งสิ้นนะ เรามาเพิ่มแค่เจ้าตัว color dodge as นะครับ มันก็จะจ้าขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมลองย้ายดูดิฮะ อ่า นะครับ จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ เพราะเราใส่เจ้าตัว filter hue saturation อ่า ที่มันจ้านะครับ ที่ปรับเป็น linear dodge วงเล็บ as เรียบร้อยนั่นเองก็สีมันจะจ้าขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค นะครับ มาเปิดตาทั้งสองอันนี้แหละนะครับ อ่า มันก็จะจ้าประมาณนี้เลยไม่ต้องตกใจนะ โอเคนะค่อยมาจัดการทีละอันครับ มา มาที่ yellow กันก่อนนะครับท่านผู้ชม เจ้าตัว lens yellow เนี่ยนะครับ ก็เลือกมาที่เจ้าตัว layer mask thumbnail นะครับ ก็คือไอ้พื้นที่สีขาวที่มันเถิบไปตรงนี้นะนะ อ่า นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกที่ อ่า เจ้าตัวสีตรงนี้นะครับ ใครเป็นสีอื่นก็เลือกเป็นกดตัวแรกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สลับให้มันเป็นสีดำ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือกระป๋องสีนะครับ ใครไม่มีเครื่องมือกระป๋องสีนะครับ มาที่จุด สาม จุด แล้วก็มา edit toolbar นะครับ อ่า ก็เอามาย้ายเลือกอะไรพวกนี้ก็ได้นั่นเอง มันก็จะอยู่ข้างๆนี้แหละนะ ก็เลือกได้นะครับ เลือกมาปุ๊บก็เอามาแปะนะครับ อ่า แปะตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นสีธรรมดาแล้วนะครับ ไม่ธรรมดาสิ เพราะว่าเป็นสีที่ยังถูกควบคุมโดย Hue Saturation อันนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ Hue Saturation อันนี้ ผมก็จะปรับเป็น white วงเล็บ light แล้วกัน อ่า เป็นแสง light อันประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะคือเจ้าตัวนี้นั่นแหละนะ อ่าครับ ก็มาเลือกที่เจ้าตัว layer thumbnail นี้ แล้วก็เอาเครื่องมือป๋องสีจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะกลับมาเป็น default หรือกลับมาเป็นปกติแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับเราจะมาใช้เจ้าตัวเครื่องมือพู่กันนะครับในการสร้างแสงตกกระทบตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่แสงมันจะควรจะเป็นนะนะ <laughs> นะครับ ก็ใช้หลักการศิลปะพวกแสงเงาตกกระทบนิดนึงนะ โอเคนะครับ ก็มาเลือกเจ้าตัวตรงนี้ได้เลยหรือสลับสีกลับก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือไอ้เจ้าตัว brush tool นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ มาเลือกเป็น soft round passes size หรือว่าจะเลือกเป็น soft round ก็ได้นะ อ่า แล้วก็ปรับขนาดให้เหมาะสมนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป จากนั้นนะครับ อ่า เลือกเจ้าตัว layer yellow ปุ๊บก็มาตรงนี้เลย อ่า นะครับ ก็จะเหมือนเป็นแสงตกกระทบมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ อ่า ปรับ opacity ให้มันสูงๆหน่อยก็ได้นะ อ่า opacity ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นั่นเองนะครับ สามารถปรับให้มัน adapt เข้ากันได้อ่าแสงนี้มากหน่อยก็ opacity ก็เยอะหน่อยนะครับ โอเค อุ้ยไปโดนตรงนั้นอีก โอเค ประมาณนี้ อ่า นะครับ โทรศัพท์โดนด้วยนะปึ๊บ อ่า นะครับ ก็จะมีความสวมจริง ไม่สิ สมจริงมากขึ้นแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ก็โดนหน่อยก็ได้ ตรงนี้โดนหน่อยก็ได้ เออ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ อ่า แสงก็จะมือเหมือนสะท้อนมาแถวๆนี้แล้วถูกไหมครับ อ่า นะครับ ต่อไปครับเราจะมายุ่งกับสีขาวครับเจ้าตัว subscribe airwavy ของเราเนี่ยนะ อ่า นะครับ ก็มาเลือกที่เจ้าตัว layer thumbnail ของสีขาวนะครับ ก็ไอตัวนี้แหละนะ โอเค จากนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ แล้วก็มาละอ่าละเลงได้เลยนะครับ อ่า โอเค นะครับ เจ้าตัว subscribe airwavy ก็นะครับ นี่ครับ อ่า นะครับ มาเลือกตรงนี้หน่อยก็ได้นะปึ๊บ โอเค ประมาณนี้เลยปึ๊บ อ่า อันนี้ปรับให้มันอ่อนหน่อยนะครับ มันจ้าเกินไปนะครับ โอเคครับสำหรับการเทคนิค Chat Bubble ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม airwavy ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ